อ่ะสวัสดีครับผมแอดเมลนะฮะ ตอนนี้เริ่มอัดคลิปไกด์ YouTube นะ อันนี้เป็น Puzzle นะ Puzzle เนี่ยมันบอกว่าให้หา อ่าเขาเรียกว่า อ่า อะไรเนี่ย ถ้าเกิดบ้านเราเรียกว่าอะไร อ่า ไอที่เป็นหลอดหลอดไฟสามหลอดอะอ่ะโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราเริ่มหาดีกว่า เพื่อเอาของมันจะได้บูปินนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้มันอยู่ตรงไหนบ้างฮะ นี่ฮะจุดที่หนึ่งข้างบนหน้าเลยนะฮะ นี่ นี่คือหลอดแรกครับ ไป ไปเอาหลอดแรกกัน มีทั้งหมดสามหลอดนะ บางคนมา เอ๊ะ มันคือเครื่องอะไรวะพี่ อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้ อ่ะ ถ้างั้นเรามาเก็บหลอดกันดีกว่าครับ มีทั้งหมดสามหลอดอยู่ใกล้เนี่ยแหละครับ ไม่ได้อยู่ที่ลึกลับอะไรมากมาย อ่ะ หลอดที่หนึ่งครับ นี่ อันนี้เป็นหลอดหน้าตาแบบนี้นะ เก็บหลอดมาปุ๊บ mailbox mailbox link นะ มันชื่อ mailbox link ต้องเก็บทั้งหมดสามหลอดนะครับ เอามอนเกิดอีก อ่ะ โอเค หยวนเก็บยาง ไปไปไปจุดที่สองต่อ อยู่แถวนี้นะฮะโน่นนจุดที่สองเห็นไหมมองเห็นแล้วไหนไหนไหนนี่จุดที่สองโอเค แล้วก็วิ่งไปครับจึบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งไปลำบากใช่ไหมทำไงดี เดินตามรางรถไฟนี่แหละ จึบ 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 อ่าฮะ มาจุดที่สองแล้ว โอเค ผมได้สองอันละ ต่อไปอันที่สามอยู่ไหนวะ อันที่สามอยู่นู่นครับ นี่เห็นไหม นี่เป็นไง มองเห็นแล้วเห็นปะ มองเห็นง่ายๆเลย ทั้งหมดสามจุด อืม โอเค งั้นเราก็ขึ้นรางรถไฟต่อเหมือนเดิมครับ กระโดดมาแล้วก็เดินเดินไปเต๊ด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 มองไปทางซ้าย จะโดดไปถึงปะวะ โอ้ย รถชนเออรถชน รถชนฮะ รถชน ผมโดนรถชนฮะ ไข่ก็ขับรถชนเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยอยู่บนรางรถไฟยังโดนรถชนได้ เอาความผิดกูนี่ว่ะ กูอยู่บนรางรถไฟเอง รอสักครู่ครับ ต้องไปเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แรกฮะ ถ้าลงลงมาก็ต้องเริ่มต้นใหม่ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้จะลง YouTube กับ TikTok โอเค ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะ ถ้าไม่กดติดตามนี้แอดเมลน้อยใจเนี่ยจริง ใครอยากให้แอดเมลทำคลิปไกด์อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลย อ่า โอเค ได้ทั้งหมดสามจุดแล้วเป็น mailbox link สามอัน อ่า หลังจากที่เราได้ครบสามอันแล้วปุ๊บ เราก็เอามาใส่เครื่องได้เลยฮะ ใส่เครื่องแบบนี้ กด F ใส่ ใส่ดิสามอัน พอเราเปิดปุ๊บ ได้อะไรมั่ง ได้รองเท้านะฮะ เป็น leather boot นะ แล้วก็ของแต่งบ้านเป็นพื้นสีขาวลายสวยๆนะครับ โอเคเปล่าใครที่ยังไม่ได้ทำก็รีบๆมาทำนะฮะ ที่ไหนฮะ ที่เอ่อ Wisland East นะฮะ โอเคปะก็ประมาณนี้แล้วกัน บ๊ายบายครับ